ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะก่อนอื่นขอให้พี่แนะนำตัวก่อนเลยนะคะ
ครับผมสุพิษทองเกิดครับ ก็ทำหน้าที่ รองผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ CTV News แล้วก็ หลักๆก็คือทำข่าวทั้ง เคเบิลทีวีแล้วก็ข่าวของหนังสือพิมพ์ อายุการทำงานก็ปีนี้เป็นปีที่ 35 แล้ว
ค่ะเดี๋ยวจะสอบถามข้อมูลนะคะพี่ก็คือว่าบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบในการเป็นผู้สื่อข่าวอะค่ะ ทำอะไรบ้างอะคะ
บทบาทหน้าที่ที่ทำงานอยู่ใช่ไหมก็รับผิดชอบข่าวตั้งแต่
ใช่ค่ะ
6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น 6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้า ก็รับผิดชอบตลอด บันทึกภาพเขียนข่าวขับรถ สัมภาษณ์ทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ
ค่ะแล้วพี่มีเทคนิคในการหาข่าวและการคิดประเด็นข่าวมีกระบวนการอย่างไรบ้างอะคะ
เทคนิคในการหาข่าว ก่อนอื่นเราต้องคิดก่อนว่าต้องคิดประเด็นก่อนไว้ล่วงหน้าว่า วันนี้เขามีข่าวอะไรเกิดขึ้นในบ้านเรา ระดับประเทศระดับจังหวัด แล้วก็มาหาประเด็นว่า เราควรจะเอาอะไรนำเสนอต่อ ผู้ที่สนใจข่าวใช่ไหม ยกตัวอย่างเช่นบางทีมันไม่เกี่ยวกับจังหวัดเรา ก็ต้องเอามาเป็นประเด็นว่าถ้าหากเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นที่จังหวัดเราเราจะทำอย่างไร เช่นสึนามิอย่างเงี้ย มันไม่เกิดขึ้นในบ้านเราแต่ถ้ามันเกิดขึ้นในบ้านเราเราจะทำอย่างไรพายุแรงๆที่เกิดขึ้นในบ้านเราจะทำอย่างไรหาประเด็นมาก็หาผู้ที่ร่วมแนวทางในการคิดเหมือนเรามันก็จะได้คนที่สนใจข่าวเพิ่มมาก
อ๋อค่ะแล้วในการเขียนข่าวค่ะมีเทคนิคในการเขียนข่าวยังไงให้น่าสนใจ
ในการเขียนข่าวเนี่ย ไปเรียกว่าเราคนไทย ภาษาไทยต้องชัดเจนเพราะว่าเวลาเขียนเป็นข่าวไปแล้วเนี่ย ลงไปในสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยมันถือเป็นตำราอย่างหนึ่งเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ ก็ว่าได้ว่า บันทึกว่าวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นฉะนั้นภาษาที่ใช้กับ ประเด็นในการเขียนข่าวต้องให้ชัดเจนว่า โอกาสข้างหน้ามันจะเป็นประวัติศาสตร์เลยเพราะผ่านไปวันเดียวมันก็เป็นประวัติศาสตร์แล้ว ฉะนั้นการบันทึกประวัติศาสตร์ที่ดีสุดคือการเขียนลงไปในหนังสือพิมพ์
แล้วคุณสมบัติในการเป็นผู้สื่อข่าวอะค่ะ
คุณสมบัติของการเป็นผู้สื่อข่าวผมไม่เน้นว่าคุณจะต้องเรียนนิเทศนะการเป็นผู้สื่อข่าวเนี่ยคือถือว่าเอาข่าวจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งได้ชัดเจน นะชัดเจนเลยว่าเที่ยงตรงชัดเจนให้ความเป็นธรรมต่อคนทุกคน เราจะไปมองว่า คุณสมบัติจะต้องตรงนู้นตรงนี้ฉะนั้น คนที่เป็นผู้สื่อข่าวก็คือคุณสมบัติส่วนตัวต้องหนึ่งรักในการเป็นผู้สื่อข่าว ให้ความเป็นธรรมได้กับแหล่งข่าวและข่าวที่เกิดขึ้นรับผิดชอบสังคม พอๆกับคนอื่นเหมือนกัน
อืมค่ะแล้วปัญหาในที่ทำงานเวลาเราทำงานนี้มีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ปัญหาในการทำงาน ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจาก เทคโนโลยี
อืม
ใช่ไหม เราได้ข่าวมาแล้วเราจะนำเสนอ ถึง ผู้ที่ต้องการบริโภคข่าวอย่างไรตรงนี้มันเป็นปัญหาว่าบางทีเรา มีเครื่องมือแต่ไม่สามารถสื่อไปถึง ผู้บริโภคข่าวได้ทันท่วงทีเช่น ระยะทาง ชุมชนนะหนังสือพิมพ์บางทีก็ไปไม่ถึงหมู่บ้าน มีสื่ออื่นไหมที่จะสามารถสื่อให้ถึงชาวบ้านได้เร็วอย่างนี้นี่คือปัญหาของผู้สื่อข่าวที่เป็นทุกวันนี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยมากขึ้นแต่มันไปถึงคนที่ต้องการรู้ไหมล่ะ
อ๋อค่ะอยากให้พี่ฝากความคิดเห็นที่แบบทำให้น้องๆรุ่นใหม่เขาอยากเป็นนักข่าวอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ การเป็นนักข่าวที่ดี ต้องมีใจรักอย่างหนึ่งแหละ รับผิดชอบสังคม ร่วมกับคนอื่นด้วยใช่ไหมการนำเสนอข่าวแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมาบอกว่าผมเสียใจที่ผมเสนอข่าวผิดพลาดมันไม่ได้หรอกมันไม่ทันแล้วมันผิดพลาดไปแล้วมันก็ไม่ทันใช่ไหมฉะนั้นก่อนที่เราจะคิดจะเขียนหรือจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรใครไว้เนี่ยต้องรับผิดชอบก่อนแล้วก็ จะเป็นนักข่าวที่ดี
อ๋อค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ